สวัสดีครับ มาพบกับเอกสารพัดจุดอีกแล้วครับ ก็เดี๋ยววันนี้มาตรวจเช็คซ่อมนะครับ หัวชาร์จ iPad นั้นเพื่อนนะ ดูการ ใช้งานของเขานะครับ <laughs> ใช้อันนี้เป็นหัวแท้นะครับ เป็น ของ iPad รุ่นเก่านะครับ ใช้ทนใช้นานได้จริงครับ แต่ว่าอาการตอนนี้คือเสียไปแล้วนะเพื่อนนะ ครับ ใช้มาก็หลายปีพอสมควรนะ เสียแกะหรือซ่อมยังไงนะครับสำหรับ iPad นะเดี๋ยวผมจะซ่อมตัวนะตัวนี้ออกเหลืองนะผมจะซ่อมตัวขาวๆนี้ก่อนนะครับ ว่าการที่เขาเสีย มันเสียที่อะไรนะแล้วก็ แกะยังไงนะใครที่มีหัวชาร์จ iPad ในลักษณะนี้นะครับ อันนี้จะเป็นรุ่นสไลด์นะครับ เห็นไหมครับ เป็นสไลด์อย่างนี้ออกมานะครับ ก็อันดับแรกนะเพื่อนนะก่อนที่จะตรวจเช็คซ่อมก็ ต้องวัดช่วงขาเนี่ยนะสำหรับ iPad นะครับ เพราะว่าเขาเป็นในลักษณะของการพับนะเราต้องวัดว่า จุดเชื่อม 2ตัวนี้มันถึงกันหรือเปล่าครับขั้วเสียบกับตัวเสียบไฟนะครับ ลองสล็อตของเขาเนี่ยครับที่เข้าไปในตัว body เขาเนี่ยนะครับ ว่ามันเข้ากัน ถึงไฟจ่ายถึงหรือเปล่านะครับเพื่อนนะ นี่ครับก็ วัดในส่วนของ ขาเสียบไฟนี่ก่อนครับทีละขั้วนะเพื่อนนะนี่ครับ ผ่านนะครับ อันนี้ ผ่านนะครับ ทีนี้ก็เดี๋ยวมา แกะรื้อนะครับ เพราะว่าขาไฟมันผ่าน จุดสัมผัสมันได้กันแล้วก็น่าจะ เป็นที่ตัวนี้เสียแน่นอนครับ ทีนี้เพื่อนๆดูลายมันนะครับ เห็นไหมครับว่าเขา จะกรอบอันนี้ไว้นะครับเพื่อนนะ นี่ครับต้องแกะในลักษณะนี้นะใช้คัตเตอร์นะครับเนี่ยคัตเตอร์นำทางตรงนี้นะอันนี้คือผมยังไม่ได้แกะอะไรเลยนะเพื่อนนะก็ได้มาก็ มา ซ่อมกับพร้อมกันกับเพื่อนๆเลยนะครับ นี่ครับตัวนี้มันต้องใช้คัตเตอร์อย่างเดียวนะเพื่อนนะแล้วก็เวลาเพื่อนๆที่จะแกะก็ เดี๋ยวขามันใส่กลับคืนก่อนนะครับ เป็นลักษณะนี้ก่อนนะ เนี่ย ก็เดี๋ยวมาแกะส่วนนี้ก่อนนะเพื่อนนะนี่ครับใช้คัตเตอร์ ค่อยๆตีนะครับ เพราะว่ามันเป็น แค่กาว เหมือนกิ๊บอะไรเงี้ยเขาใส่กันไว้ เขาหลอมกันไว้นะพลาสติก เนี่ยตรงจุดนี้นะเพื่อนนะมันจะมีกรอบ ของ USB ไม่ใช่ไปเอาคัตเตอร์เกินอย่างนี้นะไม่ได้นะเพื่อนนะต้องคัตเตอร์อยู่ประมาณร่องของมันนะครับ เนี่ย นะฮะ สาเหตุที่ใส่ตัวนี้ไว้มันจะได้เป็นสี่เหลี่ยมนั้นเพื่อนนะถ้าเกิดเราถอดออกแล้วมันจะ ไม่เรียบครับเราจะตอกลำบาก นี่ครับเพื่อนครับ ก็ออกแล้วครับ นี่เราก็สไลด์นะครับเอามาดู นี่ครับ ออกก็เหลือตรงจุดนี้นั่นเพื่อนนะจุดนี้ยังไม่ออกนะ อาจจะ ทำสดๆอย่างนี้เลยนั่นเพื่อนนะ อย่าไปกระแทกแรงนะครับเพื่อนนะ นี่ออกแล้วครับ เห็นไหมครับ ดูการออกแบบของเขานะครับเพื่อนครับ เนี่ยของงาน iPad นะ ก็มองแล้วสีก็ไม่มีบวมนะเพื่อนนะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าตรงช่วงขาของ ตัว อันนี้เราถอด เขาลงกาวไว้หรือเปล่านะเดี๋ยวผมดูก่อนครับ เหมือนหม้อแปลงจะมี ขาถอดหรือเปล่าไม่รู้นะเพื่อนนะแต่ว่า มัน แรงยึดมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ บางอย่างก็ เนี่ยยังมีติดกาวไว้กับกรอบของตัว USB นะครับ ติดกาวกันครับ ใช้คัตเตอร์จิ้มออกนะเพื่อนนะ นี่กันเพื่อนครับ แกะออกมาได้ครึ่งหนึ่งก็ยังต้อง มาเสาะฝั่งนี้นะเพื่อนนะนี่ครับ เห็นไหมครับว่ามันจะ ยังมีรอยอยู่นะครับ เขาก็ ล้อมพลาสติกเข้าหากันนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ user อย่างเราเนี่ยเข้าไปซ่อมได้นะครับ นี่ฮะ กว่าจะแกะบอร์ดออกมาได้นะเพื่อนนะ เห็นไหมครับ <coughs> พอเจอ โครงสร้างในลักษณะนี้นะ อย่างที่ผมบอกว่าผมจับแล้วตัวหม้อแปลงเขาตรงนี้ งั้นเพื่อนนะคอยดูนะครับหม้อแปลงตัวนี้เขาแลมันแบบว่าเห็นไหมครับว่า บางทีเราวางเราโยนกระแทกครับ ตัวนี้มันเหมือนจะถอนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะขาไหนถอนหรือเปล่านะ ขามันได้ถอนนะแต่ว่าตัวหม้อแปลงมันโยกนะครับ นะครับ ตัวหม้อแปลงมันโยกครับนี่ครับ มองตรงนี้ไม่ชัดด้วยนะครับว่า ตรงขาแล้วก็ตรงทองแดง เชื่อมกันที่ขาดหรือเปล่านะครับ ที่เนี่ยขากับตัวฐาน ของตัวหม้อแปลงนี่หลุดไปนะเพื่อนนะ นะครับ ไม่แน่ใจว่าทองแดงขาดหรือเปล่าโอเค ก็เดี๋ยวเรามาเช็คในส่วนของ บอร์ดจ่ายไฟก่อนมันก็เริ่มตั้งแต่ ฟิวนะครับ สายไฟตรงนี้ไม่น่าขาดนะเพื่อนนะเดี๋ยวลองวัดหน่อยก็ได้ครับ เนี่ยก็เดี๋ยวเช็คสายไฟตรงจุดนี้วิ่งเข้าหาบอร์ดนะครับ ตรงจุดนี้ครับ ว่าขาดไหมนะครับเนี่ยไม่ขาดนะครับ เส้นที่1นะเส้นที่2ก็ไม่ขาดครับ เดี๋ยวลองวัดฟิวนิดนึงนะครับว่า ฟิวเสียไหมนะครับ <coughs> ฟิวก็ไม่ได้ขาดนะครับเพื่อน จุดตำแหน่งฟิวคือ2จุดนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเช็ค ที่หน้าบอร์ดลองดูนะครับ เมื่อกี้เช็คที่ตัวฟิวไม่ขาดนะครับนี่ครับ ไม่ขาดนะครับ ก็เดี๋ยวมาวัดตัวไดโอด bridge นิดนึงนะครับเนี่ยเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับ การวัดไดโอด bridge มันก็ ฝั่งนี้จะเป็นบวกนะเพื่อนนะเห็นไหมครับเล็กๆอันนี้เป็นบวกนี่เป็นลบนะครับ แล้วก็นี่เป็นด้านของ AC นะครับ เดี๋ยวผมจะวัดในส่วนของ ฝั่งของขั้วบวกก่อนนะครับ ก็จิ้มเข้าไปครับแล้วก็เพื่อนๆก็เช็ค ดูที่มิเตอร์นะฮะขึ้นนะครับ ฝั่งนี้ ก็ต้องขึ้นนะครับเนี่ยขึ้นนะครับเพื่อนนะครับสองฝั่งนะครับขึ้นครับ เดี๋ยวผมสลับมิเตอร์ต้องไม่ขึ้นนะครับ สลับมิเตอร์ต้องไม่ขึ้นนะครับเพื่อนครับ ไม่ขึ้นครับถือว่า ขั้วบวก ใช้ได้นะครับต่อไปจะเป็นฝั่งของขั้วลบนะครับ อันนี้ขึ้นนะครับ สลับต้องไม่ขึ้นนะครับเพื่อนครับ ถือว่าไดโอด bridge ใช้ได้นะครับ เพราะว่า ส่วนที่จะเสียก็คือมันก็มีแค่ส่วนของ supply นะครับ แล้วก็ line output นะครับมันก็มี2ส่วนนะเพื่อนนะทีนี้เราก็มาดูว่า line output นี่มันออกหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ไม่มี opto นะครับใช้เป็นตัว varistor นะครับในคอมมานะครับ เช็ค ก็เดี๋ยวผมจะลองไฟแล้วก็มา วัดไฟ300โวลต์ก่อนนะแล้วผมดูลบ บวกอยู่ฝั่งนี้นะเพื่อนนะลบบวกฝั่งนี้นะ ลอง ใส่สล็อตเขาเข้าไปครับ เดี๋ยวลองวัดตั้งแต่สล็อตจนมาถึงบอร์ดลองดูสิครับว่า ตั้งแต่ขาเสียบนะเพื่อนนะครับ ลองวัดตั้งแต่ จุดขาเสียบนะครับ บางทีอาจจะมีตกเฟรมต้องขออภัยนะเพื่อนนะเพราะนี้ผมบางครั้งก็มองชิ้นงานครับ วัดขานี้ก่อนนะเมื่อกี้มันเหมือน โอเคผ่านอีกขาหนึ่งนะครับ ขานี้นะครับเป็นขาของส่วนของ AC ก็ผ่านนะครับ ขานี้วัด AC วิ่งมาขานี้แล้วก็ค่อมมาตรงนี้นะครับค่อมมาตรงนี้ ผ่านนะครับก็ผ่านทุกอย่างนะครับเนี่ย แต่ไลน์เอาพูดไม่ออกนะเพื่อนนะ เสียนะ นี่คือยังไม่ได้ซ่อมอะไรนะครับเพื่อนนะยังอยู่ในขั้นตอนของการเช็ค ก็ลืมลองให้เพื่อนดูด้วยเดี๋ยวจะลองเทสดูก่อนว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองกับตัว ชาร์จ power bank ตัวนี้นะเพื่อนนะอันนี้คือผมลองกับอะแดปเตอร์ที่มันใช้งานได้นะ เดี๋ยวทีนี้ผมจะลองเจ้าตัวนี้นะครับ เราจะเสียบไว้นะครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวจะเสียบไฟกันเพื่อนครับ นะเสียบไฟแล้วนะครับเพื่อนตอนนี้ครับ เสียบไฟเปิดสวิตช์ปรากฏว่าไม่ชาร์จนั่นเพื่อนนะเพื่อนดูตรงนี้นะครับไม่ออกนะครับ นี่นะ ไฟไม่ออกนั่นเพื่อนนะ ปิดสวิตช์ ถอดมาทั้งๆที่มัน เกี่ยวพวกสายผ่านหมดแล้วนะทีนี้เราก็ เพื่อนๆก็ระวังนิดนึงนะครับตอนนี้ C ยังไม่คลายประจุนะครับ ทีนี้ผมจะวัดตัว ว่าไฟ300เขาวิ่งมาหรือยังนะครับเพื่อนนะก็จะเสียบเข้าไปเลย เพื่อนต้องระวังนิดหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ผมเสียบ ปรากฏว่า พอกำลังจะวัดนะครับ ปรากฏว่าฟิวส์ตัดนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่ครับฟิวส์เขาตัดนะครับ ผมก็ลืมวัดค่า C ตัวนี้ไปนะว่า C 400 โวลต์เขาปกติหรือเปล่านะเพื่อนนะ ก็ไปดูด้วยตาเปล่านะครับ ต้องใช้ มิเตอร์ช่วยนะเพื่อนนะ ว่า C ตัวนี้มัน เดี๋ยวผมอ่านก่อนนิดนึงนะครับอ่านค่านิดนึงนะว่า400 โวลต์กี่ไมโครฟารัดนะครับเพื่อนนะ เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนฟิวส์อีกทีหนึ่งนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นที่ C ตัวนี้น่าจะมีปัญหาครับ C 400 โวลต์นะครับเพื่อนนะ ไม่เห็นค่านะครับค่ามันน่าจะกลับเข้ามา ด้านในนะครับเพื่อนนะ อ๋อ10 ไมโครฟารัดนะครับเพื่อนครับ10 ไมโครฟารัดแล้วเรามาดูกันครับว่ามันปกติหรือเปล่านะครับตรงจุดนี้นะครับ10 ไมโครฟารัดผมตั้งมาที่20 ไมโครฟารัดนะครับเดี๋ยวเรามาวัดค่า C กันครับ <coughs> มิเตอร์ก็มีส่วนสำคัญนะเพื่อนๆครับ สำหรับมิเตอร์รุ่นนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะเพื่อนนะ เพราะว่ามันสามารถวัดได้ทุกอย่างนะครับ แล้วก็ราคาหลักร้อยด้วยนะครับ ใช้ดีนะ ผมใช้อยู่ก็โอเค ถือว่าโอเค เท่าที่ซื้อมิเตอร์มานะ รุ่นนี้ถือว่าโอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูว่า ค่า C ตัวนี้ ขึ้นอยู่ที่เท่าไหร่นะเพื่อนนะ นะครับ 8.47 10 ไมโครฟารัดขึ้นจะ 8.98 จี้ไปนานๆ 8.98 ก็ถือว่า ยังโอเคนะครับ แต่ทีนี้ อยากให้เพื่อนๆดูเข้ามาดูใกล้ๆนั้นด้วยนะ นี่ครับ การ spark นะครับ ตรงจุดนี้นะครับถ้าเกิดมองไกลๆแล้วอาจจะมองไม่เห็นนะครับเนี่ยตรงจุดนี้นะครับ เห็นไหมครับว่า มันถอนอยู่นะครับ มันถึงเกิดการ arc กันขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะย้ำตรงจุดนี้เข้าไปใหม่นะครับ แล้วก็มาวัดกันดูทีหนึ่งครับว่าเป็น ยังไงนะครับ เอาครับเพื่อนครับ เดี๋ยวแก้ไขสายไฟตัวนี้นิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะเชื่อมติดกับขาตัวของ ไดโอดบิดเลยนะครับ แล้วก็จะย้ำ C ใหม่ฮะเพราะ C เขา C ถอนนะครับ เอาละ นี่ครับเพื่อนนะ โอเค เดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนฟิวส์ตัวนี้ก่อนนะครับเพื่อนครับ เดี๋ยวขออนุญาต เปลี่ยนนอกรอบครับตัวนี้ครับ โอเคครับ ก็เปลี่ยนฟิวส์เรียบร้อยนะครับ เชื่อมทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ผมจะยังไม่เสียบไฟนะครับเพื่อนครับ เพราะว่า เราจะมาดูในส่วนของ supply ขาออกนะ เพราะผมมองดูตัว R ตัวนี้นะครับ ตัวไดโอดตัวนี้นะครับ รู้สึกจะ แตกเสียรูปนะครับเพื่อนครับ ตรงนี้จุดนี้นะครับ นี่ครับ มาวัดไดโอดอีก ทีหนึ่งว่ามันผ่านหรือเปล่านะครับ เพื่อนก็ฟังเสียงก็ได้นะครับ โอเค พอผมซูมแล้วมิเตอร์เข้ามาไม่ได้นะเพื่อนนะ ฝั่งนี้ไม่ขึ้นนะครับฝั่งนี้ต้องขึ้น อันนี้ไม่ขึ้นนะครับ แสดงว่าเป็นที่ นะ ไม่ขึ้นนะเพื่อนไม่ขึ้นอะไรเลยนะ นี่ครับ ไดโอดตัวนี้เสียนั่นเพื่อนนะเดี๋ยวมาวัดตัว C เล็กๆตัวนี้นั่นเพื่อนนะว่า C ขาออกเล็ก200 นาโน เนี่ยเพื่อนนะ มองเข้าเฟรมได้อยู่นะครับ เดี๋ยวมาวัดค่า C ตัวนี้นะเห็นไหมครับ ถือว่ายังโอเคอยู่ครับ เสียแค่ตัวไดโอดบิดตัวนี้นะครับมันก็เลย ไม่ใช่ไดโอดบิดนะไดโอดตัวที่แปลงกระแสฝั่งขาออกก่อนที่จะคร่อมมาจ่ายให้ตัว output ฝั่งนี้นะ นี่ฮะเราเจอตัวหนึ่งเสียแล้วนะครับตัวนี้นะครับเป็นตัวไดโอดนะครับทีนี้มันก็เลยกลายเป็น ไฟ AC อ่อนๆมานะครับ ที่จะข้ามมาฝั่งนี้นะครับมันก็เลย output ไม่ออกนะเดี๋ยวผมลองวัดไดโอดในส่วนของ ขาออกนะครับ เนี่ยในส่วนของขาออกมั้ง ตัวนี้บางทีมันต้องลอยขานะเพื่อนนะแต่ไม่ขึ้นตัวเลขก็ถือว่าผ่านนะครับ ก็ดูบางทีมิเตอร์นะครับ ถ้าเกิดลองนี้นะครับ เห็นไหมครับถ้าเกิดมันร้องอย่างเดียวเลยไม่ขึ้นตัวเลข นะครับแสดงว่าขาดเสียนะครับ อันนี้คือที่ผมเคย วัดมานะครับในลักษณะของ มิเตอร์ ดิจิตอลนะอันนี้ 1000 ไมโครฟารัด10 โวลต์นะครับ มิเตอร์ผมจะ เดี๋ยวผมลองวัดดูครับว่าในส่วนของ output 10 โวลต์นะครับ output 5 โวลต์นะครับก็ใช้10 โวลต์นะตัว C นะครับ มีการตอบสนองแต่ว่า over คือวัดไม่ได้นะครับมิเตอร์มันไม่ถึง 1,000 โวลต์ไม่ถึง 1,000 ไมโครฟารัดนะครับ โอเค ตอบสนองอยู่ก็น่าจะโอเคนะครับ เนี่ยก็น่าจะเป็นที่ R ตัวนี้ตัวเดียวนะเพื่อนนะ ไอ้ตัวไดโอดตัวนี้ตัวเดียวนะครับ เดี๋ยวผมลองเปลี่ยน ชุดไดโอดตัวนี้ก่อนแล้วเรามา เสียบปลั๊กวัดกันอีกทีหนึ่งครับ เนี่ย C กับตัว ไดโอดเพื่อนๆก็แยกให้ดีนะมันจะมีเป็นลักษณะนี้ด้วยนะเพื่อนนะ เห็นไหมครับ นี่นะครับ ตัวนี้คือตัวไดโอดนะเดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้มาเปลี่ยนนะเพื่อนนะ ไม่รู้เพื่อนๆจะมองเห็นหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะนิ่งนิดนึงนะเดี๋ยวจะลองวัดตัว ที่ผมจะเปลี่ยนเอาตัวนี้ไปเปลี่ยนนะครับ นี่ก็อยู่ใน เป็นของอะแดปเตอร์5โวลต์เหมือนกันนะครับก็ใช้ใกล้เคียงกันนะไดโอด เป็นเบอร์ที่ ใกล้เคียงกันเพื่อนดูที่มิเตอร์นะครับ ดูเสียงก็ได้ฟังเสียงก็ได้หรือว่าจะขึ้นดูตัวเลขก็ได้นะครับ เนี่ยขึ้นนะครับสลับมันต้องไม่ขึ้นนะเพื่อนนะ ซึ่งตัวนั้นคือไม่ขึ้นทั้งสองฝั่งนะครับ เห็นไหมครับว่านี่คือสลับ ไม่ขึ้นนะครับ OL ไม่ขึ้นนะครับ อันนี้คือตัวดีนะ เดี๋ยวผมจะถอด ตัวนี้โดยใช้ครีมจับแบบนี้นั่นเพื่อนนะจะได้ไม่ร้อนมือนั่นเพื่อนนะว่าตัวนี้มันเสียแล้วนะ นะครับ อาจจะมีแสง ย้อนมานิดนึงนะครับเพื่อนครับ นะ เราจิ้มไปขาหนึ่งแล้วก็บีบขึ้นมานะความร้อนก็จะวิ่งไปเองนะครับ เห็นไหมครับ ง่ายไหมครับ ในการเปลี่ยนเนี่ยเพื่อนนะ ออกง่ายมาก อันนี้ครับ เล็กนะครับ ก็ต้องใช้ครีมจับเหมือนเดิมครับเพื่อนๆครับ นี่ครับจับแล้วก็มาใส่ เนี่ยเล็กเล็กมากนะครับ นี่นะครับ ย้ำหัวท้ายให้ดีนะเพื่อนนะ จะเบี้ยวๆนิดนึง ผมใส่เบี้ยวๆนิดนึงนะครับ มันเล็กนะตอนนี้ผมไม่ได้ใส่แว่นนะพยายามจะไม่ใส่อะถ้าเกิดใส่เราต้องใส่ตลอดครับเพื่อนๆ ได้แล้วครับ โอเค นี่ครับพอใส่เสร็จเพื่อนๆก็มาวัดอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่า มันเกิดความเสียหายอะไรหรือเปล่าระหว่างที่เพราะว่าความร้อนมันวิ่งแรงอ่ะเดี๋ยวนะเนี่ย สลับต้องขึ้นนะครับเพื่อนครับ ไม่รู้เพื่อนมองเห็นหรือเปล่า คือสลับต้องขึ้นนะครับเพื่อนครับอันนี้ครับขึ้นครับ นี่ครับทีนี้มันก็จะเป็นไฟ DC ข้ามมาได้แล้วนะครับเพื่อนครับ นี่ครับเป็นไฟ DC ข้ามมาแล้วนะครับ นี่ครับ ไฟ DC ข้ามมาฝั่งนี้โดยการกรองกระแสของตัววาริสเตอร์ตัวนี้นะครับ นี่ครับ และตัวนี้ก่อนที่จะออกมาเป็น output จ่ายไฟ 5 โวลต์ให้ที่ชาร์จโทรศัพท์ ก็จะ ถูกกรองกระแสด้วยตัวไดโอด ชุดไดโอดตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับ ให้เป็น DC ออกมา 5 โวลต์นะครับ ตัวนี้เขาก็จะ กรองกระแสโดย เขาเรียกว่าอะไรเก็บประจุ อยู่ที่ 10 โวลต์ 1,000 นะครับทำให้เรียบให้นิ่งนะครับ 1,000 ไมโครฟารัดก็ถือว่าสูงพอสมควรเนี่ยของ iPhone ก็ถือว่าใส่ สูงนะครับ น่าจะป้องกันให้มันเรียบนิ่งนะครับของ iPad นะ ผิดนะครับเดี๋ยวผมจะลอง ชาร์จดูครับเพื่อนๆครับ ก็เดี๋ยวจะประกอบคร่าวๆก่อนนะครับเพื่อนๆครับ ประกอบคร่าวๆก่อนนะพอเราวัดทุกอย่างมาแล้วโอเคก็น่าจะ จบเคสแล้วครับ คิดว่านะครับ ฟิวเปลี่ยนทุกอย่างวัดทุกตัวแล้วนะวันนี้แล้วผมก็วัดรอบนอกอยู่นะครับ นี่ครับเพื่อนครับ เอาละอ่ะยังไม่ประกอบก็ได้ครับเอาแค่ครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ ใส่ไปก่อนครึ่งหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะเสียบไฟแล้วครับ อ้าวลืมเมื่อกี้ใส่ขาไม่แน่นนะใส่ขาให้แน่นหน่อย ใส่ครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ ยังไงดีเสียบ เนี่ยเพื่อนๆครับเวลาซ่อมงานเพื่อนต้องทำปลั๊กไฟที่มัน safety นิดนึงนะครับ ปิดสวิตช์ก่อนนะฮะผมก็เสียบไฟ ระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งเรายังไม่ได้ปิดนะ เปิดไฟครับ นี่ครับ เปิดไฟแล้วก็จะเอาอะไรลองล่ะ สายชาร์จผมไปไหนละ ได้สายชาร์จมาแล้วครับเพื่อนๆครับ นะครับเป็นไฟบ้านอยู่นะครับตอนนี้ต้อง ระวังนิดนึงนะ เดี๋ยวจะ ข้ามมาเสียบฝั่งนี้แล้วครับ ปั๊บเขาให้ไหมครับ พอเป็นไฟ DC แล้วมันก็จะออก เป็นลักษณะนี้นะเห็นไหม เนี่ยชาร์จปกติแล้วนะครับของ iPad นะครับ นี่นะครับ เมื่อกี้ผมวัด แหม ไม่ได้เช็คค่า C นะครับว่า C มันขามันถอนอยู่นะครับ นะครับก็เสร็จ นั่นกันก็ ประกอบลักษณะนี้นั่นด้วยนะ นี่ครับ ก็เดี๋ยวจะ ค่อยๆไล่ติดกาวครับเพื่อนๆครับนี่ยังไม่ได้ติดกาวเลยนะก็ค่อยไปไล่ติดกาว ใช้กาวร้อนแต่ ไม่ต้องชโลมมากนะครับเพราะว่าครั้งต่อไปเผื่อมันเกิดอุบัติเหตุหรือว่าไงแล้วก็ จะได้รื้อฟื้นใช้ได้ตลอดนะพูดง่ายๆนะมีอะไรเราก็จะแกะใช้แกะซ่อมแกะซ่อมไม่ใช่ว่าประโคมใส่ซะแบบ นี่ครับเวลาเราแกะอะไรก็ ทำให้มันเนียนๆเสมือนว่ามันไม่ได้ซ่อมนะ พูดง่ายๆนะครับก็ค่อยๆแกะเนี่ยใช้คัตเตอร์ค่อยๆแกะนะครับ เนี่ยอันนี้ก็เสร็จสมบูรณ์นะครับสำหรับการซ่อม ที่ชาร์จ iPad นะครับเนี่ย ก็ชาร์จโทรศัพท์อันนี้มันทนอยู่แล้วเพื่อนนะตัวนี้ iPad ก็ค่อนข้างที่จะทนแล้วต่อไปแล้วผมก็จะซ่อมตัวนี้ต่อนะเพื่อนอาจจะ ตัวนี้อาจจะเอาไปเป็นคลิปหน้าก็ได้ครับถ้าเกิดมัน เป็น เขาเรียกว่าอะไรมัน เสียคล้ายๆกันก็อาจจะไม่ลง คลิปนะครับ เบื้องต้นตัวนี้มันเสียที่ตัว ไดโอดขาออกนะครับก่อนที่จะส่งไปให้ ฝั่งเอาพุตนะครับ เนี่ยก็ลองทำตามนะสำหรับ เพื่อนๆก็ ผมก็ได้ซ่อมที่ชาร์จอะไรต่างๆไว้เยอะแยะพอสมควรอะแดปเตอร์ มีแทบจะมีทุกกระแสไฟนะเพื่อนๆก็ ลองกลับเข้าไปดูได้ครับสำหรับเพื่อนๆที่มี อะไรเสียยังไงนะครับอย่าลืมกดถูกใจกด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ